สวัสดีค่ะท่านผู้ชมแห่งบ้าน YouTube ทุกท่านนะคะ วันนี้แม่เต่าจากสวนรับตะวันพันไม้มาอีกแล้วค่ะ มาอีกแล้วทำการบรรยากาศที่อึมครึมหลังจากที่ฝนตกไปใหม่ๆนะคะ วันนี้แดดยังไม่มีเลยนะคะ ก็เลยจะพาทุกท่านได้มาชมบอนสีบอนสวย ที่แม่เต่าเคย นำเสนอไปแล้วในคลิปที่ผ่านๆมานะคะ ว่าเลี้ยงบอนสีในตู้มาติดตามสิหลายเดือนมาแล้วเป็นอย่างไร เพราะว่ามีสมาชิกหลายๆท่านนะคะ ยังสงสัยมีข้อสงสัยเยอะอยู่ ทักเข้ามาหาแม่เต่าบ้างถามเข้ามาหาว่าเป็นยังไงทำไมเป็นอย่างนั้นทำไมเป็นอย่างนี้ทำแบบนี้ได้ไหมวันนี้แม่เต่าจะพามาดูนะคะ จะพามาดู อัปเดตว่าเขาอยู่ดีอยู่หรือเปล่า อ้าวมามาเลย มาทางนี้ค่ะ ดูกระถางนี้ก่อนเลยนี่ มา พูดถึงกระถางนี้ก่อนเลย นี่อ่างบัว อ่างมีน้ำนะคะ มีน้ำอยู่ตลอด ห้าเดือนแล้วนะคะ ห้าเดือนกว่าๆ ตั้งแต่ห้าเดือนมานี่เปลี่ยนน้ำไปหนึ่งครั้ง นะคะ เปลี่ยนน้ำไปหนึ่งครั้ง ความสวยของเขาไม่ได้ลดลงเลยนะคะ ต้นบอนต้นเดิม สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาคือ นี่ค่ะ ต้นนี้ เตยหอม ตอนที่ไม่ได้เอาบอนมาเลี้ยงใส่ ไม่แต่เอาเอาเอากระถางของเตยหอมนี่ตั้งในน้ำ เขาไม่ค่อยสวยไม่ค่อยงาม ใบเขาจะออกเหลืองๆ แต่พอเอากระถางบอนลงมาตั้งร่วมอยู่ด้วย ปรากฏว่าเขาได้กิน สารอาหารที่อยู่ในกระถางบอนนี่ เผื่อแผ่ไปถึงเตยด้วย เห็นไหม สวยสดขึ้นมาเลยนะคะ ในขณะเดียวกันบอนก็สวยสด สภาพที่อยู่เอาให้เห็นหน่อย อยู่ใต้ชายคาครึ่งหนึ่ง นะ อยู่ใต้ชายคาครึ่งหนึ่ง เขาจะได้รับแดดตอนบ่ายค่ะ ตอนเช้าจะไม่ได้รับนะคะ แต่ว่าแสงเขาก็จะได้รับแสงเรื่อยๆอยู่ เราไม่มีสแลนต่อออกมานะคะ เป็นแค่หลังคา แล้วก็ตั้งตรงนี้ นั้นเขาจะได้รับแดดตอนบ่ายๆ ก็จะเริ่มได้รับแสง นะคะ ฝนตกเขาก็ได้นะคะ เพราะว่าอะไร มันมันอยู่เหลื่อมชายคาออกมาอยู่ครึ่งหนึ่งนะคะ นี่ความสวยของเขา เดี๋ยวนี้ห้าเดือนแล้วนะคะ เอามาดูกระถางนี้ กระถางนี้จะนอกออกมาจากกระถางเมื่อกี้ก็คือได้รับ อากาศข้างนอกโดยตรงนะคะ อันนี้ก็คือห้าเดือน ต้นเดิมที่อยู่ นะต้นเดิมที่อยู่อ่ะก็เห็น น้ำเขาก็ เปลี่ยนไปครั้งหนึ่งพร้อมกันกับกระถางที่แล้วนะคะเปลี่ยนไปครั้งหนึ่ง แล้วก็ใส่ทรายอเบตเอาไว้ก็ไม่มียุงสภาพของน้ำก็ไม่ได้เน่าได้เสียนะคะเอามาให้เห็นสภาพน้ำหน่อยนะคะเราเปลี่ยนไป เราเปลี่ยนน้ำไปประมาณเดือนกว่านะคะตอนนั้นน่ะสี่เดือน ถึงได้เปลี่ยนน้ำนะคะนี่เปลี่ยนไปได้เดือนเดือนกว่านะคะน้ำก็ยังใสอยู่เหมือนเดิมนะคะ ในขณะเดียวกันต้นบอนก็ยังงามอยู่เหมือนเดิมนะคะต่อมาสองอ่างนี้นะคะก็แช่น้ำอยู่เหมือนเดิมนะคะแช่น้ำอยู่เหมือนเดิม แล้วก็ต้นบอนก็ดูนะคะความสวยงาม สิ่งที่เห็นเปลี่ยนแปลงบ้างก็คือเขามีสีเขียวเข้มขึ้น นะมีสีเขียวเข้มขึ้นเยอะ นะในขณะเดียวกันสีอื่นๆของเขาก็รู้สึกว่าเข้มขึ้นเหมือนกันเนาะสองกระถางนี้ อันนี้ก็ เนี่ย สวยงามนะคะลองไปดูเปรียบเทียบดูกับคลิปที่ผ่านๆมาอันนี้คือเดือนกว่านะคะที่เอาเอามาจัดทีหลังเอามาดูกระถางนี้ค่ะ อ่างนี้จัดพร้อมกันกับสองอ่าง เมื่อตะกี้ จัดพร้อมกันกับสองอ่างเมื่อตะกี้นี่ก็ยังแช่น้ำอยู่เหมือนเดิมนะคะยังไม่ได้เปลี่ยนน้ำยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะคะยังไม่ได้เปลี่ยนน้ำเก่าออกเลยน้ำยังอยู่เหมือนเดิมใส่ทรายอเบตไปถุงหนึ่งห่อหนึ่งนะคะ ต้นบอนสีสวยสดใสเหมือนเดิมอยู่ใต้ชายคาครึ่งหนึ่งนะคะอยู่ใต้ชายคาครึ่งหนึ่งได้รับแดดตอนประมาณเที่ยงก็จะเริ่มได้รับแดดแล้วนะคะจะส่องลงมาจากตรงนี้แล้วก็บ่ายๆไปหาบ่ายๆประมาณสักบ่ายสองบ่ายสามนะคะได้รับแดด หลังจากนั้นไปก็มีเงาของบ้านบังก็ไม่ได้ละอันนี้ก็ได้รับแดดนะคะดูความสวยความสดของเขานะคะนี่ สดเหมือนเดิมกับตอนแรกสีไม่เปลี่ยนนะคะสีไม่เปลี่ยน จะสังเกตเห็นว่าใต้ชายคาทั้งสองกระถางสีสดสีไม่เปลี่ยน แต่กระถางที่เอาออกมาแดดเยอะๆสีเปลี่ยนไปบ้างเล็กน้อยโดยสีเขียวเข้มขึ้นนะคะสีเขียวเข้มขึ้นแล้วสีอื่นๆก็เข้มตามนะคะ นี่ ทีนี้ สิ่งที่ต้องระมัดระวังในการเลี้ยงในอ่างบัวก็คือศัตรูที่เป็นแมลงเอามาให้เห็นใกล้ๆหน่อยสินี่ เพราะว่าแม่โตไม่ได้มีเวลาได้ดูแลเขาทุกวัน หอยบ้าง ตั๊กแตนบ้าง ตัวหนอนบ้าง นี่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 เอาดูเลยนี่เห็นเลยนี่เห็นไหมออกลูกมาใหม่ๆ เนี่ยก็กัดนะคะ กัด เนี่ยใบกระลุ่งกระลิ่ง มันต้องได้ดูค่ะศัตรูของเขาแล้วก็มีตั๊กแตนนี่ก็เหมือนกัน อันอันนี้คือสิ่งที่ต้องดู แต่เรื่องของน้ำไม่มีปัญหานะคะ เรื่องของน้ำไม่มีปัญหา มีแต่ศัตรูอย่างนี้เท่านั้นนะแต่ความกระลุ่งกระลิ่งค่อนข้างจะเยอะ แต่ถ้าใครที่มีเวลาดูแลในทุกๆวันนะคะ เลี้ยงน้อยๆ ดูแลให้บ่อยๆ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร เพราะฉะนั้นตลอด ห้า เดือนที่แม่เต่าเลี้ยงมานะคะ ก็ยืนยันได้ว่าการเลี้ยงในอ่างบัวสามารถที่จะทำได้แล้วก็สวยงามนะคะ แล้วก็สวยงาม ทีนี้มีคำถามเข้ามาเยอะอยู่เหมือนกันหลายๆท่านนะคะ โทรมาก็มีว่าเลี้ยงในอ่างบัวนี่ทำไมเขาเลี้ยงแล้วน้ำเขาเน่า น้ำเขาเหม็น เขาบอกน้ำเน่า น้ำเหม็น เปลี่ยนแล้วก็ยังเหม็นอยู่ เอ่อ เท่าที่แม่เต่าทำมาไม่เหม็น ทำไมถึงว่าไม่เหม็น เพราะมันมีเทคนิคตรงนี้นะคะว่า กระถางที่เราจะเอามาลงนี่ ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนดินแล้วเอามาลงทันที เราจะต้องแช่น้ำข้างนอกให้สี่ครั้งห้าครั้งจนกระทั่งน้ำเขาใส แล้วก็เลี้ยงเอาไว้ข้างนอกกระถางนี่ก่อน ให้เป็นบอนนอกตู้ก่อน ให้เขาแข็งแรง ในขณะเดียวกันที่ดินที่อยู่ในกระถางนี่ก็ไม่มีน้ำที่ข้นขุ่นๆน่ะออกจากกระถางแล้วนะคะ ให้น้ำเขาใสก่อน แล้วค่อยเอามาจัดนะ ให้เลี้ยงเป็นบอนนอกตู้ก่อนนะ ให้เลี้ยงเป็นบอนนอกตู้ ถ้าเปลี่ยนดินก็จะต้องตั้งเอาไว้ก่อน รดน้ำก่อนนะ ให้เขาแข็งแรงแล้วค่อยเอามาจัด ทีนี้พอจัดแล้วก็อยู่นานเลยเห็นไหมคะ ห้า อันนี้เดือนกว่า อันนี้ห้าเดือน ไม่ได้ต่างกันเลยนะคะ ความสวยงาม เนี่ย เทคนิคก็มีแค่นี้ แล้วปุ๋ยล่ะแม่เต่าใส่ปุ๋ยอะไร ตั้งแต่เอาออกมา หรือตั้งแต่การเลี้ยงบอนของแม่เต่า ไม่ได้เน้นเรื่องของการใช้ปุ๋ยเลย ไม่มีการใช้ปุ๋ย ดินที่ผสมก็ไม่ได้เอาปุ๋ยขี้วัวขี้ควาย หรือไม่ได้เอาน้ำอะไรผสมทั้งสิ้นนะคะ ใช้ใบก้ามปู ใช้ใบก้ามปูหรือใบฉำฉาเฮานี่แหละ ไปกวาดเอาใต้ต้นมันมาก็ผึ่งแดดสามครั้งสี่ครั้ง แล้วก็เอามาใช้เลยนะ ก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรทั้งสิ้นนะคะ บอนเขาจะชอบแบบนี้ ชอบน้ำชอบอยู่ในน้ำเออแล้วก็มีท่านหนึ่งบอกว่ามันก็เน่าสิว่างั้นถ้ามันจะเน่าก็ต่อเมื่อเขาไม่มีลำต้นโผล่ขึ้นมา ถ้าเมื่อไหร่ที่เขายุบลงไปใบเขาไม่มีแล้ว ยุบลงไปเหลือแต่หัวอันนั้นให้รีบเอาออกจากน้ำทันทีอย่าแช่นะคะอย่าแช่ต้องเอาออกมา ถ้าน้ำท่วมเน่า แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขายังมีต้นโผล่ขึ้นมาแบบนี้ ตั้งอยู่ในน้ำแม้ว่าน้ำจะเต็มกระถางก็ไม่เน่าก็ไม่เน่านะคะอันนี้ยืนยันได้ที่แม่เต่าเลี้ยงนะคะที่แม่เต่าเลี้ยงมานะอันนี้พูดตามประสบการณ์ไม่ได้พูดตามหลักวิชาการหนังสือเล่มนั้นเล่มนี้นะคะที่เอามาพูดให้ฟังในวันนี้คือประสบการณ์ที่แม่เต่าเลี้ยงตรงนี้ก็เลยเอามาอัปเดตให้ดูว่าเออทำไมมันมันดูแลง่ายเหลือเกินนะคะเพราะว่าถ้าเราถ้าเราปลูกไว้ข้างนอกตั้งไว้โดยไม่เอาลงอ่างน้ำเราก็จะต้องมาลดน้ำเขาอยู่ดี นะจะต้องมาลดน้ำทุกวันก็ทำให้เหนื่อยเป็นภาระเนาะอันนี้เราไปจากบ้านหลายวันไปไหนต่อไหนกลับมาบอนของเราก็ยังสวยเพราะเขาแช่อยู่ในน้ำเนี่ยเห็นไหมเอามาจัดร่วมกับพืชผักสวนครัวแต่ก็เอาเอาเอาอะไรล่ะกะละมังมาแล้วก็เอาตั้งก็น้ำก็เต็มกะละมังอยู่ตลอดนะคะ ก็ เอาออกมาไว้ตรงนี้ก็เดือนกว่าเท่ากันกับกระถางนั้นนะคะ ก็จะเห็นว่านี่ความสวยของเขาก็ยังคงอยู่ใบล่างเขาก็โดน แมลงกัด นะ โดนศัตรูอะไรต่างๆถ้าเขาหมดสภาพเขาถ้าเลี้ยงนอกตู้นี่ต้องทำใจว่า เขาจะ ถึงเวลาเขาจะยุบ นะคะถึงเวลาเขาจะยุบ ถ้าเราเลี้ยงโดยไม่แช่ในน้ำนี่เนี่ยกระถางนี้ไม่ต้องไม่แช่น้ำแต่เอาตั้งไว้ในกระถางของ ผักอื่นๆค่ะเอาตั้งใส่ร่วมกัน เขาก็สวยนะคะยังสวยอยู่เหมือนเดิมค่ะ อันนี้ก็ให้ได้เห็นนะคะเราให้ได้เห็นทีนี้ จากคลิปก่อนๆพอท่านได้เข้าไปดูแล้วบางคนก็ชอบใจโอ้โหแม่เต่าต้นนี้ทำไมมันยังสวยเนี่ยอย่างเนี้ยต้นนี้ก็มีคนจองแล้วก็มีลูกไม้อีกมีหลายๆต้นค่ะที่ที่เขาขอลูกไป แต่นี้เดี๋ยวก็จะส่งให้นะคะ รอให้เขาแข็งแรงก่อนเพราะว่าอยากได้บอกว่าอยากได้แบบนี้อยากได้แบบนี้ก็แม่เต่าก็แยกหน่อให้นะคะสำหรับบอนของเราช่วงนี้จะไม่มีการผ่าหัวแม่เต่าจะรอการแตกหน่ออย่างเดียวค่ะสำหรับลูกค้าที่ติดต่อมาถ้ามีไลน์เนี่ยสบายใจหน่อยเราส่งต้นไม้ให้ดูได้ว่าเอ้ยแยกหน่อออกมาแล้วเขาเป็นแบบนี้นะ แต่ถ้าไม่มีไลน์ก็อาศัยความไว้ใจกันนะคะถ้าไว้ใจแม่เต่าก็ให้แม่เต่าจัดให้นะคะ สำหรับ ท่านที่บอกว่าปลายทางนะไม่มีไลน์ที่จะส่งให้ดูด้วยถามว่าลำบากใจไหมก็ลำบากใจกลัวจะไม่ถูกใจจริงๆเราก็อยากจะให้ได้ต้นที่สวยที่สุดนั่นแหละแต่บางทีว่ามันไม่ทัน มันไม่ทันเนาะเกิดเรามีอยู่ต้นเดียวแบบนี้หลายๆคนจองเข้ามาแล้วมันไม่ได้ก็ต้องไปจัดต้นอื่นให้แทนแบบนี้ก็จะพยายามให้ได้ความ ความสวยความโตที่เทียบเคียงใกล้ๆกันนั่นแหละนะแต่ถ้ามีลายนี่สบายใจมันอาจจะลดลงมาหน่อยก็มีให้ได้ดูกันว่าโอเคไหมตกลงไหมเอาไหมแบบนี้แต่ถ้าไม่มีลายนี่ก็ต้องอาศัยความเชื่อใจนะแม่เต่าจัดให้เลยไปแล้วไม่ไม่ให้ไม่ให้มีดราม่าไม่ให้ว่ากันแต่เท่าที่ผ่านมาก็ไม่เคยมีปัญหาหรอกนะคะก็มีแต่ว่าแม่เต่าจัดมาให้เลยจัดมาให้เลยก็ยังเป็นคนเดิมที่ติดต่อมาอยู่ตลอดแบบนี้เต่าก็ดีใจนะคะดีใจแล้วก็ยินดี ที่จะดูแลลูกค้าในขณะเดียวกันลูกค้าก็ให้ความเมตตาแม่เต่ามาตลอดเนาะให้การสนับสนุนมาตลอดนะรักบอน เราก็อยู่กับบอน นะคะไม่ต้องกลัวว่าแม่เต่าจะทำให้พวกเราทุกท่านต้องเสีย นะคะเพราะอะไรเพราะนี่คืออาชีพแล้วนะคะแม่เต่าถือว่าบอนนี้ไม่ใช่แค่ให้ความสุขอย่างเดียวให้ชีวิตให้เงินให้ ความสบายทุกสิ่งอย่างทุกวันนี้แม่เต่าได้มาจากบอนนะคะเพราะฉะนั้นรักเขานะคะรักเขาเขาให้ความสุขทั้งความสวยงาม ให้เงินด้วยให้ทุกสิ่งทุกอย่างเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะคะลูกค้าทุกท่านคือบุคคลสำคัญที่แม่เต่าจะต้อง ให้ความสำคัญอยากให้ได้สิ่งที่ดีๆนะคะถ้าหากว่ามีปัญหาอะไรก็ติดต่อมานะคะวันนี้ก็จะจัดอยู่หลายท่านแล้วก็วันจันทร์ก็จะส่งนะคะสำหรับท่านที่ได้จองเอาไว้ที่สามารถส่งได้ แต่ว่าบางท่านจองเข้ามาแล้วนานเลยยังไม่ได้ก็ให้ทักมาว่าแม่เต่าเก็บไว้ให้อยู่หรือเปล่านะคะก็สามารถถามมาได้จริงๆแม่เต่าก็จดเอาไว้ให้แล้วแหละบางท่านจะต้องจำเป็นจะต้องนานจริงๆเพราะว่าต้องรอเขาแตกหน่อเนาะมีบางต้นมีเยอะมีหลายๆต้นเลยแหละตอนนี้ที่ที่ลูกค้ายังรออยู่นะคะก็ทักมาถามแม่เต่าเป็นระยะระยะนะคะค่ะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะขอบคุณที่ไม่ลืมขอบคุณที่ยังอุดหนุนนะคะแม่เต่าไม่ได้มีบอน ปริมาณเยอะๆแล้วตอนนี้ค่ะ แตกหน่อออกมาแค่ไหนก็ขายแค่นั้นส่งแค่นั้นค่ะ ขอให้ ทุกท่านมีความสุขนะคะสวัสดีค่ะ